ไม่มีแฟนจ๋าเพราะว่าถ้ามีแฟนจะไม่เรียกแฟนว่าแฟนจ๋า จะเรียกแฟนคะ ปิ่นมาไลฟ์ หรอ ปิ่นมาไลฟ์หรอ เธอขาก็ได้ เธอขาก็ได้อยู่ หนูมาญี่ปุ่นฟรีนะคะทุกคน ทุกคนไปบอกปิ่นให้หน่อยดีว่าอะตอมอะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะตอมไม่สามารถสนทนาใครได้ ปิ่นอยากไลฟ์กับพี่ไหม พี่เหงาจังพี่ไม่อยากนอนเหรอ อยากเป็นเบฟเป็นเบฟได้เป็นเบฟได้ ถ้าเป็นเบฟแปลว่าคนที่เป็นเบฟของหนูต้องน่ารักมากด้วยนะ มีเสียงไปละ <coughs> ต้องเป็นเบฟแบบน่ารักมาก ต้องน่ารักมากๆหนูถึงจะเรียกว่าเบฟ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว แต่ไม่อยากจะนอน จะไม่นอนแล้ว นิยามคำว่าน่ารักยังไง อืม อยู่ด้วยแล้วเป็นตัวของตัวเอง เคยถามมีคนเคยถามว่าสเปคหนูเป็นยังไงใช่ไหม รู้สึกว่าหนูไม่ได้มีสเปคอะไรขนาดนั้นแต่ว่าชอบคนที่ อยู่ด้วยแล้วเป็นตัวของตัวเอง ใช่ค่ะ คนไทยเชื้อสายจีน How many siblings you have? I should say three because I have two older sister and I have one brother. <laughs> ไม่อยากเป็นน้องสาวแล้วอยากเป็นมัมหมี่ ได้สิคะ อาตอมยิ้มสวย <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่ง่วงค่ะ แบบไม่ง่วงเลย พี่อาตอมพูดจีนได้ไหม แย่แล้วพูดได้แค่你好我爱你你爱我吗ไง กับเชี่ยเชี่ย อืม อุ๊ยปิ่นมาแล้ว โอ้โหก็หน้าเต็มเกิน ต้องพูดเบาๆนะเพราะว่าตวงนอนแล้ว ถึงแม้ตวงจะนอนอีกห้องนึงก็เถอะแต่ประตูมันเชื่อมกันมันปิดไม่ได้
อ้าว ตีสองแล้วปะ
ตีหนึ่งแล้ว
ทำไมยังไม่นอนอ่ะ
ไม่อยากนอน
รีบนอนสิ
มีคนบอกว่าให้อินไว้อันดาชวนอันดาให้หน่อย
พี่อันดาขึ้นไลฟ์ยังไงเมื่อกี้โทรไปพี่อันดาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่อันดาตามมาไลฟ์
อ๋อ แต่ตอนเนี้ยคือไฟส้มมาก
มาแล้ว
ไฟส้มแบบ
เดี๋ยว
ไฟส้มฉ่ำ
อู้ขอบ
มากทำไมไม่ได้ยินเสียงอ๋อนะลืมเปิดเสียง
ได้ถึงบ้านแล้วค่ะเพิ่งถึงแล้วเพิ่งถึงบ้านวะเพิ่งถึงแล้วคืออะไร
ได้คือ
ใช่นะเพิ่งถึงบ้านเลย
หนูว่าเพิ่งถึงเมื่อกี้เหมือนกัน
โอ๊ย ขอบคุณครับ Hello นี่ฮาวอันยอง ฮาเซ
ต่างหูหนูสวยไหม
ไอโอลา ไม่เหนื่อยค่ะทุกคน
อ่ะฉันลืมว่าฉันใส่หูฟังฉันจะเอาหน้าเข้าไปกัน <laughs> อะไรนะ
พี่ตอมต่างหูหนูสวยไหม
อะไรอะถูกนิสัยนี้นี่
ทำไมใครให้มา
ฮะ
ไม่ใช่
ใครให้มา
Hello
ไม่มีเออคือเชื่อ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
พวกหนูมาไลฟ์เพราะว่าเผื่อใครที่ไม่ได้มาวันนี้ จะได้เห็นพวกหนู
ได้ มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ
เออ สวัสดีครับ Hi today we go to the event.
Yes.
Yes, and thank you for coming ครับ
And if you didn't come, I will live you together to talking to you guys.
แย่ เยี่ยเฮ้ยน้องปิ่นเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
Yes,
มัมมี่ภูมิใจสุด
you are Google Translate นะ
เพราะหนูมีหมอหมูสอนไง
เอ้
ๆเออ
ย yeah คิมไทยอน is here ครับ Hi 안녕하세 요 โอ้ขอบคุณค่ะ
ลิลลี่
อันนี้안녕하세요
เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะ
แต่พอตัวจริงคือไม่
มีความสุขมากเลยวันนี้ได้เจอทุกๆคนนะคะรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วย
ดีใช่พวกหนูดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะดีใจที่ได้เจอพวกหนู
ใช่หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยวันนี้เราก็มาไลฟ์พูดคุยกัน
ใช่
นี่ไงแล้วก็มีอัญเชิญบุคคลที่ไม่ได้มาเหมือนทุกคนด้วยนะคะ
อืมต้องเดี๋ยวต้องเชิญบัวด้วยล่ะ
ก็คือพี่ตอม
บัวไลฟ์เร็ว
เออใช่เพราะบัวไม่ได้มาแต่พรุ่งนี้บัวแข่งนะ
น้องน่าจะแบบซ้อมอยู่ไหมพรุ่งนี้น้องแข่ง Hi from Singapore. Hi Singapore.
ลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้
น้องอาจจะยังไม่ถึงบ้านเลย
แต่น้องเสียงน่าจะบอกไหวแล้วอะ
คำบังวะ
ไม่กล้าลงคลิปญี่ปุ่นเลยเขาลงโมไปสวายวาย
เสียง
โอ้ยไม่ได้ไป
เสียงฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะคน อะตอมจะไปนอนแล้วเปล่า
ไม่ไม่อยากนอน
รักค่ะเธอนะ
หืม
เปล่ามีคนเม้น
ไม่แบบว่าไม่อยากนอน เป็นฟีลลิ่งแบบไม่อยากนอน
เอ้า
อยากกลับบ้าน
ขึ้นมาไลฟ์ค่ะ
กลับบ้านไปได้ไหม
ทำไม เหงาละสิไม่มีหนูไปด้วยไงก็อย่างเงี้ยแหละ
อยากกลับบ้าน
เออ
ก็เนี่ยชวนแล้วก็ไม่มากันสักคนมีแต่คนไม่ว่าง
ก็ติดเรียนน่ะ
อืม
นี่ไง
จริง
เดือนนี้
เอ้ยอู้ขอบคุณครับ thank you so much yes yeah
เอ้ยเดือน เดือน นี้ ได้เลย ย่ำได้
แต่คือยังไม่ส่งเรื่องเลยนะยังไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ย่ำได้ ถ้าปิ่นไปพี่จะ
ค่ะที่ขอบคุณ
ไปเลย
น่ารักที่สุด
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ปิ่นสวยมากสมมงกับตันโอ้ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่อันดาเขาเป็นสาวแซ่บนะพี่อะตอมรู้เปล่า
ไม่นะไม่แซ่บเลย
จริงเหรอ
วันนี้เขาใส่แขนกุดเขาใส่ขาสั้นวันเนี้ย
มา
เออ
เออ ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกลับร่างเป็นอันดาก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน
ไม่อะ เอาจริงปะตอนที่เห็นในรูปอะ จำไม่ได้
จำไม่ได้ เออโป้งแป๊บนึงนะคะทุกคน
เห็นป่ะเขาแบบเขาเอวลอยเขาแบบมีเสื้อกั๊กแล้วก็ขาสั้นแล้วก็บูทยาวอย่างเงี้ยสวยที่สุด
เออใช่ คือตอนแรกอะนี่แบบว่า ดูแล้วก็แบบ
ใครวะ
คือซูมซูมเข้าไปในรูปเว้ยว่าแบบ ใครวะ คนนี้คือใครวะ
Everyone, just a moment. I will transform to
ขอบ คุณฟอร์โรสค่ะขอบคุณสำหรับเอากุหลาบนะคะพี่ตอมไม่ยอมนอนค่ะทุกคน
ไม่อยากนอนละพรุ่งนี้เลยแล้วกัน พรุงนี้เช้าเลยแล้วกัน
ปินขอกำลังใจก่อนทำงานหน่อยค่ะโอ้ยทำงานดึกจังเลยค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะในการทำงาน
I'm back.
ทำไมทำงานดึกจังเลยอะเหนื่อยไหมสู้ๆนะ ไปติง
กลับมาแล้ว
เนี่ยเราไลฟ์พูดคุยเป็นเพื่อนระหว่างพี่ทำงาน น่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Hello guys.
Yeah, Love Senior the series. Yeah.
อีคิวเราไลฟ์เลยเนี่ยเราไลฟ์คุยกัน
ไหนท่อเลย
จะ
No, I'm not tired นะคะ Thank you.
Yes not shy
อุ้ยงอ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เขาบอกรักเป็นหลายภาษา เฮ้ย ถ้าหมามาต้องทำไง
เอ๊ะ
แล้วถามเพื่อน
เราจะเริ่ม NPC กันเลยเหรอ
ใช่ เริ่มเลย
มาละ
อะตอมอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
อย่าลืมนะ
I love you too.
อุ้ย หงส์
ไม่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้พวกเราไปงานมาพวกเรา
นี่เราเป็นสีขาวได้เป็นหงส์แล้ว
แต่ว่ามีบางคนที่ไม่ได้มาเจอเราก็เลยมาเจอในนี่
ใช่แล้ว
อ่ะ NPC NPC เป็น NPC
รวมถึงคนนี้ด้วย
NPC
ทุกคนก็คืออยู่กลับด้านกันหมด
อะไรเดี๋ยว สายยนครับ
ใช่เรากลับด้านกันหมดเลย เราบอกว่าเราจะเริ่มขายข่าวอร่อย NPC ไม่เรามาพูดคุยกับทุกคนนะคะ
พูดในสนทนาหน่อยเร็ว
หนังวันนี้สนุกไหม
ไม่ได้ดูค่ะ
หนัง
นะคะคือถ้าสมมติว่าเรางอนนะเราขอโทษ
นะคะทุกคนมันเป็นหนังแบบ
เนอะนะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นหนัง
เล่าสิเล่าสิ
ที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
อะไรพังพัง
ไซเบอร์พัง
เออ cyberpunk อาบน้ำยังครับยังไม่ได้อาบเลย
ครับ Thank
เปลี่ยนชุดก่อนชุดเมื่อกี้มันเซ็กซี่เกิน
ระวังเสื้อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวติดถึงนี่เลย
ขอบคุณสำหรับ
ดูเสื้อ
Thank
หัวใจ
เราซะก่อน
เรียบร้อยสุดๆเนี่ยหนูก็เรียบร้อยสุด
อืม อันดาไม่ใส่แขนยาวนายออกจากแก๊งเราไปเลย
ๆจริง
เราใส่แขนยาวได้นะหนึ่งสองสาม แขนเราเหลือแค่นี้เอง
อะไรครับเนี่ย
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 เออใช่กับมีแต่คนถามวันนี้มีแต่คนถามเรื่องเวยโป ว่าให้สมัครเวยโปหน่อยแต่เขาก็บอกไปแล้วว่า พยายามหลายรอบแล้วค่ะมันสมัครไม่ได้สักที ใช่ไหม
Yes,
อ๋อ ใช่อันนั้นก็สมัครไม่ได้
we will try
We cannot
Yeah
sign up
sign up invite for
go account ค่ะ How to
someone is you create I can't create a web for account
We want to
สวัสดีฉันมาจากประเทศไทย
I
น้องปิ่นสร้างร่องกลางหรือยังเลย
ว่ายังไงประเทศไทย
ขอบคุณค่ะ
Yeah, I already have it.
ขอบคุณสำหรับ
Weibo International App.
หัวใจ
มาหาไม่เป็นไรคราวหน้ามาหาได้นี่มาหาในนี้
ตอนต่อไปของพี่วางเมื่อไหร่คะตอนต่อไปวัน
ครับ
พุธนี้นะคะ 5 ทุ่ม ที่ GMM 25นะคะทุกคน5นะคะทุกคนเป็น EP ที่5แล้วนะเดินมาทางมาครึ่งเรื่องแล้วนะทุกคน
อืม
ใช่ครึ่งเรื่องละ
เพราะเรามี10ตอนนะคะตอนต่อไปเป็นตอนที่5ซึ่งจะเป็นครึ่งเรื่องแล้วซึ่งแน่นอนว่าพอครึ่งเรื่องเนี่ยมันจะแบบเริ่มเข้มข้นสุด
อืม
ใช่ บอกเลยว่าแซ่บ
ๆได้เลยนะคะได้เลยค่ะสู้ๆนะคะ
ปี๊ดอุ้ยขอบคุณครับ
ทำงานอยู่สู้ๆนะคะ
บอกเลยว่าเฉือน บอกเลยว่าสะบัด
เออจริง
แล้วมาเจอกันใหม่
บอกเลยว่าสะบัด
Thank you ครับ
อุ้ย
อ้าววันนี้ทุกคนมัดผมหมดเลย
ใช่ วันนี้ปิ่นมวยผมนะ ส่วนนวัดผม
กินมวย ใช่พี่ตอมง่วงแต่พี่ตอมง่วงมานอนค่ะทุกคน
พอเราไลฟ์แล้วเราเชิญน้องไหมน้อง